ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียน Nakdeeanusorn สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบสอง หมู่ หก ตำบลแพรกษา อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ
เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม มีเขตพื้นที่บริการได้แก่ หมู่ห้าและหมู่หก ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยนายฟักนางสุนนาคดี บริจาคที่ดินจำนวนสี่ไร่ ริเริ่มก่อตั้งโรงเรียนโดยกำนันชั้นกล่อมพิรุณ เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยใช้อาคารชั่วคราวของกำนันชั้นเป็นอาคารเรียน ซึ่งในตอนนั้นมีนักเรียนทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด คน ครู สาม คน โดยมีนายสุรินทร์จันทร์ศรีเป็นครูใหญ่คนแรกของโรงเรียน
ปัจจุบันโรงเรียน Nakdeeanusorn มีนักเรียนทั้งสิ้น สองพันสองร้อยสี่สิบสอง คน และมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน โดยมีคณะผู้บริหารคือ
หนึ่ง นางรัชนีอุทัยรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียน Nakdeeanusorn
สอง นางยุรีอินทรพันธ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ สาม นางสาวณัฐพิชาเลิศกวินอนันต์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล สี่ นางปณพรสิริศรีนาเครือธนัท รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ ห้า นายอนุภาพคุ้มวง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป วิสัยทัศน์ โรงเรียน Nakdeeanusorn มีระบบการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีวินัยในตนเอง เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม ใฝ่รู้ใฝ่เรียน มุ่งสู่ความเป็นสากล มีสุขภาพกายและใจที่ดี รู้จักอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และดำรงชีวิตตามหลักคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ หนึ่ง จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีคุณลักษณะตามมาตรฐานการศึกษา สอง ส่งเสริมการจัดระบบบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ สาม ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถตามมาตรฐานวิชาชีพครู สี่ ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา เป้าหมาย หนึ่ง พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และสามารถนำความรู้ไปใช้ในการดำรงชีวิตตามหลักคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างมีความสุข สอง พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ สาม พัฒนาการจัดระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ สี่ โรงเรียน ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่น ร่วมมือกันในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน อัตลักษณ์ นักเรียนมีสุขภาพกายและใจที่ดี เอกลักษณ์ โรงเรียนส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมด้านดนตรีนาฏศิลป์ คำขวัญของโรงเรียน คุณธรรมดีมีวิชาพัฒนาคุณภาพชีวิต ปรัชญาโรงเรียน สุดสุสาสุตาวัฒนี การใส่ใจการศึกษาคือเครื่องพัฒนาความรู้
ที่ภาคภูมิใจ ประเภทสถานศึกษา หนึ่ง รางวัลพระราชทาน ประเภทสถานศึกษา ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ เจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย รางวัลเสมาปปส ผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ โล่เกียรติยศ โรงเรียนที่ได้คะแนนเฉลี่ยรวมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้สูงสุดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง จากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
คณะผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียน Nakdeeanusorn มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาให้ผู้เรียน มีความสมบูรณ์พร้อม เจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องในด้านต่างๆ เพื่อนำความรู้และคุณธรรมไปพัฒนาตนเอง ชุมชน และสังคมได้ ดังคำขวัญของโรงเรียนที่กล่าวว่า คุณธรรมดี มีวิชาพัฒนาคุณภาพชีวิต